Iron Chef Thailand
เราก็อยู่ส่วนของแม่ครัวกันนะคะ วันนี้เราก็ลงมือ อากาศดีมากค่ะอู้
ลมแรงมาก
อ่ะค่ะ ให้ดูลมนะคะ
หรือว่านอนทิ้งไว้ไหมอ่ะ ลมแรงมากสุดยอดทุกคน
เดี๋ยวเราจะพาไปดูแม่ครัวกันนะคะ
เหมือนตอนนี้เหมือนฤดูหนาวเลยนะแบบ
ใช่คือแบบดีตอนนี้คือช่วง2-3
อากาศคือดี
วันมาเนี้ย อากาศแบบค่อนข้างแปรปรวน
ใช่
แล้วก็แบบว่ามีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง
อุ๊ยก่อนหน้านี้คือมีฝนตกตลอดเลย
ใช่ฟ้านี่แบบครึ้มแต่ดูตอนนี้
ใช่ แต่คือตั้งแต่มีงานบวชแบบมีงานเอาเต็นท์มา
ฟ้าสว่าง
Okay.
กางคือแบบอากาศคือดีมากค่ะ
ค่ะ รายการเราเป็นรายการเลี้ยวนะคะ ก็แบบอยากจะทำอะไรก็ทำค่ะใช่ไหมคะ ก็อยากจะกินก็ได้ค่ะ ค่ะ เวลาเขาถ่ายกันอย่าพูดดิ ป้า
อธิบายจานนี้ให้เราฟังครับ
นี่ข้าวเราเป็นหม้อเลยนะคะ คือแบบแขกต้องมาเยอะมาก ประมาณ200โต๊ะได้
โอ้โหขนาดนั้น
จานนี้บอกได้เลยว่ารสชาติดีมาก
ขนาดนั้นเลย
ใช่ใช่
ไปเราไปดูกันต่อค่ะ ตามค่ะ ตามคุณแพมไปค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือแม่ครัวค่ะ
กำลังจุดเตาอยู่
ค่ะเต็มที่ค่ะ เต็มที่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรคะ การก่อเตา เขาจุดเตา
จุดเตาค่ะกำลังจะทำอาหารค่ะ
ค่ะ นี่กระทะหม้อใหญ่ อุ้ยกระทะก็คือไม่ได้เล่นๆ ก็คือจริงจังมาก
งั้นขอให้โชคดีครับงั้นขอให้โชคดีครับ
สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ทีม B ทีม B อยู่ไหนคะ อันนี้ทีม A แล้วทีม B อยู่ไหนอุ้ย
B1ว่าไง
กำลังว้าวุ่นกันเลย ตอนนี้นะคะเขากำลังว้าวุ่นกันเลยค่ะทุกคนเราจะเข้าไปช่วงว้าวุ่นเนี่ยแหละค่ะแอบเข้ามา เนี่ยค่ะก็คือครัว
นี่กำลังนึ่ง
อุ้ย นี่ก็คือกำลังหุงข้าวนะคะ ไปค่ะไปดูบรรยากาศกันต่อค่ะ
จำปาดะได้เสริมรสคาวของแก้มปลาย่าง
อันนี้นะคะคือปลาที่ตายมาแล้วนะคะเราเลือกมาอย่างดี
ใช่ค่ะเราถอดเกล็ดเราทำอะไรมาแล้วเราต้องมาล้างก่อน
สู้ค่ะ <laughs> อุ๊ยทำ
อุ้ยปลามันยังไม่ตายโอ้ยล้อเล่นมันตายแล้ว
อุ๊ย สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้
อุ้ยแล้วฉันมันเทไม่ได้เนาะถ้าเทแล้วแบบ
ต้องค่อยๆหยิบมาทีละ
เดี๋ยวเลือดมันหก
มันทำไงอ่ะกลัว
สุดความสามารถจริงๆสุดความสามารถจริงๆ
อุ้ยเสียงอะไร
เสียงน้ำอยู่ตรงนี้
ปลาที่ไหนกระโดดวิเฟิร์นปลากวาง
ตอนนี้นะคะเราก็ทำการล้างปลาค่ะเออจับ
อุ้ยดูสิคะตัวใหญ่
นี่คือปลาอะไรครับ
ปลานิ
จะไปทำอะไรกิน
ไม่รู้อะ
เราจะไปนึ่งใช่ไหม
เราก็เอาทิ้งเอาไว้อย่างนี้ก่อนแล้วไม่รู้จะทำอะไรคิดได้แล้ว
เอาไปนึ่ง
อุ้ยเลือด
อย่าให้มันไหลใส่ขาขนาดมันเหม็นร้อยขึ้นมาขาหน่อย อย่าให้น้ำไหลใส่ลูก
เข้มข้นมากๆ
จะเตรียมงานครับผมวันนี้เต็มที่
คลิปนี้ออกไปนะครับ ฝากขออนุโมทนาบุญทุกคนนะครับ ที่ดูคลิปนี้นะครับ สาธุสาธุนะครับ
เราขอตั้งชื่อช่วงนี้นะคะ ชื่อว่าช่วงซิทคอมค่ะเราก็จะพาไปดูบรรยากาศในงานตอนนี้ค่ะ เพราะว่าเริ่มมีแขกผู้ใหญ่มากันเยอะแล้ว
มีดนตรีด้วยนะคะ
ใช่วันนี้เขาเรียกว่าหมอลำมีหมอลำด้วยเราก็จะไปฮู้ฮู้ฮู้อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงคนก็ทยอยมากันแล้วไปเลย ติ๊กติ๊ก ไปอันนี้ค่ะก็คือหมอลำเอาไว้โชว์ใช่เครื่องเสียงเอาไว้เล่นตอน คืนนี้ป่ะ ใช่คืนนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันว่าเขาทำอะไรกัน ตอนนี้ค่ะเราก็กำลังเตรียมอาหารค่ะ เราเตรียมอาหารกันตลอดเลยค่ะไม่ให้อดค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่มาช่วยกันค่ะ ไม่มี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จากช่องนายหนุ่มสายเลาะค่ะทุกคน ใช่ค่ะที่ออกยูทูบค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เราทำอะไรกันอยู่คะกำลังทำอาหารนะ เฮ้ยอร่อยมากเลยค่ะรู้สึกแซ่บอ่ะไม่กินแล้ว นี่นะคะก็กำลังก่อกองไฟนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะบาย นี่นะคะ
ไป
เย้มาค่ะรับไว้นะคะ ไปรับไป
โอ้ย
แม่มันสิโงยแม่
นี่บายสีใช่ไหมคะแม่ นี่นะคะก็ได้เตรียม ของต่างๆให้พระนะคะมานั่งค่ะ เตรียมอาสนะค่ะแล้วก็โต๊ะหมู่บูชานี่ ความรู้สึกยังไงคะทำไมถึงร้องไห้
เป็นยังไงคะทำไมถึงร้องไห้
รู้สึกภูมิใจค่ะ เหมือนแบบเลี้ยงลูกมากับมือแบบ มันภูมิใจในตัว แม่ แม่ โอ้ อร่อย
อร่อย โอ้ย
โอ้ย
น้ำก็คือบัวไหลเปิดแรงๆเนี่ย
เปิดสูตรเลยค่ะ
เรียกเป็นคนฉีดตัวให้
เต็มสูบ
ไม่ได้
สวัสดีค่ะ ขอเชิญทางนี้หน่อยค่ะอ้าวคุณมาทางนี้ ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกว่าเย็นหัวมากเลยครับแสบด้วย
ตอนนี้เราต้องเข้าไปทำอะไรต่อคะพิธีอะไรต่อ
ตอนนี้เราเข้าไปทำพิธี เอิ้นขวัญนาคนะครับ
ก็คือ
ภาษาไทยเรียกว่าเขาเจ้ารอเขาเจ้ารอนะครับ
เรียกขวัญ แล้วเราถอดตุ้มหูนะคะ เพราะว่าพิธีการทางศาสนานะคะเขาไม่ให้นะคะ ไม่ให้ใส่ตุ้มหูนะคะ
นะครับ
ใช่ค่ะไม่รู้ค่ะเขาว่ากันมานะคะ อ่ะถอดให้หนูดิ แค่นี้ค่ะคัด ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปวัดกันนะคะไม่เราจะไปตั้งขบวนกันที่อื่นก่อนแล้วก็ค่อยๆเดินไปที่วัดคือที่อื่นคือสักที่ แต่ไม่รู้ที่ไหนนี่เป็นอย่างนี้ ช่องอะไรครับช่องอะไรครับ
จอมหัวหน้า
นี่นะคะแล้วก็กำลังจะไปกันนะคะ เยี่ยม เดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปให้ดูค่ะบายยอ อ่ะค่ะล้างเท้านะคะ ให้เราลอดใต้หว่างขาเลยค่ะทุกคน สดชื่น สาธุ ต้องถอด เครื่องประดับด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นธรรมเนียมประเพณีที่เขา ทำกันมาต้องถอดนะคะ ต้องปลงแล้วก็ วางทุกอย่างปล่อยทุกอย่างนะคะอยู่ในโอวาท
เดี๋ยวค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่ออย่าเพิ่งไปค่ะ หลวงพ่อ เดี๋ยวนะคะหลวงพ่อ ขอโทษนะคะคุณยาย
โทษนะคะ
พี่ปุย